เอาทำมืองี้นะ วีพี เออ
ครับผม วีไอพี ศิษย์จ่าต้นครับ
วันนี้เราเจอกับใคร วีพี
เลียงผาครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
เราน้ำหนักวันนี้เราต่อเราน้ำหนักเท่ากันไหม
เท่าครับ
103เหรอเราต่อไหม
ไม่ครับ
ไม่ต่อนะ
ครับ
103นี่น่าจะครั้งแรกไหมเนี่ย ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
102ครับ
อ๋อก็ใหญ่นะต้องคุมไหมเนี่ย103เนี่ย กี่โลได้
ประมาณ4 โลครับ
4 โลเราไปซ้อมอยู่ที่
โชควิทยา
ชลบุรีกี่วันรอบนี้
2-3 อาทิตย์ได้ครับ
เราก็บู๊นะชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
40 เกือบ 50
40-50ได้นะสามไฟต์เป็นไงสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงชนะกี่ครั้ง
ครับ ชนะไฟต์เดียว
ชนะไฟต์เดียวใช่ไหม
ครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะ
ชนะนะวันนั้น102
ครับ
วันนี้103
ครับ
จะชกกลางวันไม่มีปัญหาอ่ะเราเป็นลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษช่วยเชียร์น้ำหนึ่งวันนี้สู้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ครับ